สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เมืองเบเลงทางตอนเหนือของประเทศบราซิลกำลังกลายเป็นจุดสนใจของทั้งโลก เพราะสถานที่แห่งนี้กำลังเตรียมตัวเป็นเจ้าภาพ การประชุมสุดยอดด้านสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ หรือขอบ 30 ในปี 2025 นี้ ที่จะมีผู้นำและผู้แทนจากกว่า 190 ประเทศ หลั่งไหลมาร่วมถกประเด็นโลกร้อนและอนาคตของโลก แต่ก่อนที่จะเริ่ม เมืองนี้ต้องเผชิญกับพายุลูกใหญ่ ก็คือพายุผู้คนที่กำลังจะหลั่งไหลเข้ามาจำนวนมหาศาลจนโรงแรมในเมืองมีไม่พอรองรับผู้เข้าร่วมการประชุมหลายหมื่นคน แต่เมืองเบเลงกลับพลิกวิกฤตให้เป็นไอเดียสุดครีเอทีฟโดยการใช้เรือสำราญขนาดใหญ่มาเป็นที่พักชั่วคราว เรือสำราญหลายลำถูกนำเข้ามาเทียบท่าในแม่น้ำแอมะซอน จนกลายเป็นโรงแรมลอยน้ำเพื่อรองรับแขกจากทั่วโลก ห้องพักแต่ละห้องมีการตกแต่งอย่างหรูหรา มีวิวแม่น้ำสุดอลังการ เหมาะสำหรับผู้เข้าร่วมงานคอป 30 ที่ต้องการความสะดวกและประสบการณ์ใหม่ในเวลาเดียวกัน ซึ่งมาตรการนี้ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนที่พักได้อย่างชาญฉลาด เพราะแทนที่จะเร่งสร้างโรงแรมใหม่ให้เสร็จทันในเวลาอันจำกัดที่อาจจะกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แต่เมืองกลับเลือกแนวทางที่ยืดหยุ่นและยั่งยืนกว่า เมื่อการประชุมจบ เรือก็สามารถออกจากท่าได้โดยที่ไม่ทิ้งร่องรอยของการก่อสร้างถาวรไว้ นอกจากนี้เมืองเบเลงยังใช้โอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ตัวเองในฐานะประตูสู่แอมะซอน เมืองที่ผสมผสานระหว่างธรรมชาติ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวลุ่มน้ำเข้ากับแนวคิดสิ่งแวดล้อมสมัยใหม่ งานขอบ 30 ที่จะจัดขึ้นที่นี่จึงไม่เป็นเพียงการประชุมระดับโลก แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นฟูพื้นที่สีเขียว และการพัฒนาอย่างยั่งยืนของภูมิภาคนี้ โดยเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเผยว่า การต้อนรับผู้คนจำนวนมากด้วยการใช้เรือแทนโรงแรม เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของแผนพัฒนาเมืองที่ใหญ่กว่าในอนาคต เพราะเบเลงตั้งใจจะใช้โอกาสเป็นเจ้าภาพขอบ 30 เพื่อเร่งลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน ระบบขนส่ง และที่พักในระยะยาวอีกด้วย